Oh bad luck to take a ship out of orbit without a name she's already got a name sanctuary it's an ambush oh, the door's oh. busted. take the lift to the catwalk I'll try to get the door open where <coughs> ไม่ใช่ทางนี้เอ่อโอ้รู้แล้วทางไหนเป็นปืนดีกว่าเฮ้ยเปนโฮลี่เตยหมอเอาแล้ว ไฮ้เวลสองดรบทิ้งไม่เอาขยะ <c oughs> ลิฟต์มันเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอวะ แป๊บ oui! หนึนน่งกำลังไปเดี๋ยวนะปืนมันยิ่งรอมันยิ่งเร็วอหรอใช่ป่ะเหมือนจะใช่ I'm not เฮ้ยชุบอุ้ยร้อนร้อนร้อนมีอะไรอยมั้ยมาดิ Okay. I've got you. On your feet, Commander. Thanks, Vault Hunter. I'll be all right. Let's get to the ship. Vault Hunter, over here. You hold on to that astronaut chip for now, hun. This is bad, but now ain't the time to talk it through, Amigo. We gotta get the hell out of here, and that ship is the safest place I know. BH! out o โอ,โอ้ปลดล็อกซะทีช่องที่สามโอ้ปืนทัดไฟด้วยแงม มากจังให้หมดเลยแล้วกันนะไม่ได้ใช้อยู่ละเพราะว่าเวลกแบบวลมันเกินไปไกลพอสมควรมันไม่มีแอนิเมชันอินสเปกปืนเนอะไม่ไม่มีเหรอจริงปะเนี่ยเอะหรือมันมีเหรอแต่ว่าผมไม่ได้ไอ้นี่หรอก๊แัหบบนึ่งนะ ขอขอส่องเซตติ้งแป๊บหนึ่งอ๋อคลาสสิกใช่ผมใช้คลาสสิกไว้นี่ว่าเราถ้าเป็นดีฟอล์ของโตเกมอะอันนี้ปิงอันนี้อันนี้เลื่อนเควสอ่ะลูกศรซ้ายขวาเลื่อนเควสข้างล่างทำไรข้างล่างทำอะไรวะลูกศรลงทำไรอะเอา้า กลับไปใช้คลาสสิกดีวะ่ะคือผมชอบคลาสสิกอะ่ะมันมันแบบเราเราสามารถเลือกเลือกอาคุธได้แบบทันใจอะ่ะแค่กดแค่กดลูกศรอ,อะ่ะสี่ทิศโอเค Lil, what the hell happened to you? Your tattoos are gone. Lilith is. no longer a siren. You're saying Tyreen stole Lil's powers? Well, let's hunt down that God Queen bitch and get him right back! Are you crazy? I say we stay here and build a fort. To Claptrap's point, can we really take on the Calypsos in our current state? Tyrone's after the power of the vault, and there's no one else who can stop her. We have to get there first. I may not be a siren, but I'm still a Crimson Raider. We all are. I'm with you, Lil. Through thick and thin. You know which one's which, Strangbang. That's what I've been saying! Certain death it is. And I obviously won't pass up a chance to study a new vault. All right, let's get to it. We ride! Onward to Promethea! Hey, Lil. Bad luck to take a ship out of orbit without a name. She's already got a name. Sanctuary. Vault Hunter, over here. Oh! okay tanis isn't wrong tyrene is more dangerous than ever she's got an army the map and my siren powers gonna need all the help we can get claptrap what intel do we have on promethea ah promethea a shining metropolis and the home of the atlas corporation it's the most technologically advanced planet in this arm of the galaxy atlas huh เดี๋ยวก่อนก่อนเราจะไปก่อนเราจะไปกันต่อเอ่อก็คือตั้งแต si ่ไฟตั้งแต่ที่เรากลับมาเตรียมเตรียมยานใช่ไหมก็คือ พวกพวกคาลิฟโซ่แล้วก็พวกซีโวก็มาบุกแล้วทีนี้ก็ตบตีกันนิดหน่อยแล้วก็ลิลิตก็พาท่าเสียพลังไปซึ่งถามว่าแม่งไม่เมกถามว่ามันเมกเซนได้ยังไง <Okay. S 1> ก็ช่างหัวมันเถอะเอาเป็นว่าเสียก็คือเสี <laughs> ยไรติง้งภาคนี้ไรติง้งภาคนี้แบบนั่นแหละครับอย่างที่ผมบน่นมันไม่ไหวอะ่ะ <laughs> คือคือคัสซีนสู้กันเมื่อกี้มันมันดูดีนะแต่ตัวร้ายมันครินอะ่ะ เข้าใจปะคือตัวไลท์มันก็แบบเด็กเป็ดอะเออโอเคเอ่อแต่ในแต่ในแต่ในซีเควนต์ในซีเควนต์เด็กเป็ดนั้นก็เราก็ได้รู้ว่าคนพี่เฮ้ยผู้ชายคนพี่ปะวะน่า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 จะคนพี่คือคนพี่อ่ะเป็นปรสิตที่เกิดมาคู่กับ คู่กับไทรีนไทรีนคือคนผู้หญิงใช่ไหมคือจริงๆ2คนเนี้ยมันเป็นฝาแฝดกันแล้วทีเนี้ยคือเดี๋ยวนะผมจำชื่อผู้ชายไม่ได้ทรอยปะคือทรอยคือทรอยเนี่ยทรอยต้องพึ่งต้องพึ่งการถ่ายโอนพลังจากไทรีนเพื่อแบบให้ตัวเองยังอยู่รอดได้ ไทริน right ก็เลยแบบต้องแบ่งต้องแบ่งพลังส่วนหนึ่งให้ให้ทอยแบบเป็นการเลี้ยงไว้อะเออแต่จริงพ่อไทรินก็บอกว่าจริงๆแล้วพ่อพ่อของไทรินเนี่ยพยายามพยายามจะฆ่าทอยทิ้งเพราะว่านั่นแหละครับด้วยความที่ทอยเป็นปรสิตท,ที่คอยดูดพลังจากไทรินอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทีนี้ไทวินก็ได้พลังไซเลนลิลิทไปแล้วแล้วลิลิทก็ไม่ได้เป็นไซเลนแล้วกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาโอเคสถานีต่อไปโพรมิเทียเมื่อกี้ครับแถมบอกว่าเลยนะเป็นดาวเป็นดาวที่ตั้งของบริษัทแอตลาสใช่ไหม <c oughs> แล้วลิลิทก็บอกว่าโอเคงั้นเราคงต้องเจรจาให้พวกแอตลาสช่วยเราแล้วแหละ that means you gotta be real careful with it a single miscalculation could end this adventure real quick boring I got this onward to Promethea. <laughs> <Cold my now laughs> way, uh. did you do uh I think we lost gravity. Awww <laughs> that's weird. I'm not showing that whole breach anymore. That's because the only thing standing between this ship and space is my ass. My ass saved all your asses. One sec, y'all. I'll reboot the grab generator. <clears throat> Alright. Not my kind of flying. Glad that's over. Damn it. The drive's busted. Nav and propulsion, too. Until we get our systems online, we're dead in the sky. Ellie, how long is that going to take? Keep your skinny pants on, Lil. I'm working on it. Do what you can. Fast. So, John, have to check on the rest of the crew. See if anyone needs help. So, John, have to keep your ass in that hole. You can count on me. So, John, have to help me you yeah, I what? Is there anyone there? Hello? Follow the clinical sound of my voice. Uh where yet Tannis. Don't worry about me. I'm all right. Just staying warm. The thermal control system malfunctioned during the hull breach. You'll need to reboot it. Uh curious internal organs. You're balling in a Just a moment! Almost there! Caught deeply Surprisingly comfortable, you know. Like a fleshy sleeping bag, although I do feel a bit viscous. Okay. Bringing my lab back to a survivable temperature, you should go see if anyone else requires assistance. I will contact you if any other devices require...punching โอเ <Okay>. คแทนนิช่างเป็นตัวละครที่ออกแบบคาแรคเตอร์มาได้พีลึกพีลันมากๆผมพูดเลย <laughs> คือเห็นผ่านๆเหมือนจะเป็นคนปกตินะแต่จร uh> ิงๆแล้วก็มันก็ไม่ปกตินี่หว่าอ๋อแต่ลืมไปถ้าทุกอย่างมันไม่ปกติมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติไงเ trap Did you imprison our crew? You mean the intergalactic intern/ slaves? Of course. I locked them all in a small room to ensure their unwavering loyalty. It's management 101 I'm gonna say this once. No slaves! No slaves for a week. Got it! Recruit Since I can't use my prison cells anymore, I guess you can use one as your personal bunk. ไอเดียนะครูคอเตอร์นี่เอเดี๋ยวนะนวนะห้องมันเปลี่ยนไปตามตัวละครป่ะเพราะผมจำได้ว่าการจัดวางของในห้องมันตอนเซฟหลักผมที่เล่นอามา่ามันไม่ใช่แบบนี้อ่ะอันนี้มีเกทลิงหุ่นในนี้ด้วยไอออนแบร์ไอออนแบร์แขวนอยู่ด้วยฮะ อ้าวตู้เซฟก็ม่อยู่ตรงนี้โห l y s h ช t อ๋อใช่ใช่ผมนึกออกแล้วไอ้ตู้ตู้เก็บตรงนี้ก็มันมันแชร์มันแชร์กันนี่หว่าอันนี้ของ Legendary ที่ผมไปฟาร์มที่ผมสะสมไว้จกเซฟหลักเปิดมาตกใจเลยทำไมมันแดงแดงหมดเลยวะโ <laughs> okay. อเคอ่าไปดูมาคัสดีกว่า ยังอยู่ดีไหมโอ้คืนนี้กุต้องทำทุกอย่างเลยใช่ไหม Expect a fire sale. บ๊ายบาย entropy accelerator I'm busy now scram Just hand over oh. the entropy accelerator, Earl I don't see your name on the door, whatever your name is Hand over that part or I'm gonna twist you into a pretzel and fondue your ass Fair enough I'd give it to you if you had something worth my while, but you don't So get lost, freeloader Earl, it's been a day, amigo don't test me. You ain't got squat. No sale. Earl, you. Ugh. Fault Hunter, he's locked in there tight. Maybe if you had some more iridium, he'd be willing to trade. Go talk to my mom at the bar. She keeps all kinds of currency around just in case. Okay. Ugh. เฟรซี่เออร์นี่ก็ยังเป็นตาลุงขี้งกไม่เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่ภาคแรกยันภาคภาคล่าสุดก็ยังเป็นตาลุงขี้งกอยู่อโอเคอ๋อตัวละครคุณหน้าคุณตา The name's Maxie What's yours, sugar? Moe's. and you look like trouble. <laughs> Guilty as charged. Quit thirsting up our new vault, Hunter Ma. We're in the crap. We need some iridium to fix the ship. Have you tried my slots? Maybe you'll get lucky. <coughs> <coughs> Oh, my God. Moxie magic well would you look at that you've got the magic touch come back anytime sugar I've got a few other games we could play all right VH go give that turd blossom Earl what he wants okay waitang เออเรามาอ๋อโอเคมาทางนี้มีทรงอะไรสวยๆม้างไหมหัวมา นี่ไม่ใช่ผมทรงหน้ามาแต่นี่คือผมทรงหัวมามาทั้งหัวเลยเอ่อมีอะไรไหมแฟร์ป้อนสกินแฟบรบ์ป้อนสกินมันแชร์อ๋อมันของเซฟใครเซฟมันนีว่ว่ะ อิลิเดียมไม่พอลืมไปนี่ก็ไม่พอเราไม่ต้องสื่อก็ได้ปะอ่าโอเค ได้แลวนีโอ้ยมึนคือยานมันก็ไม่อยู่แค่นี้แต่แบบยังหลงได้อะอ่อต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม โมสอ๋ออันนี้เอ็โคเอ็โคล็อกในเรื่องภูมิหลังโอเค ทางอะอขนาดขนาดทางตรงแบบในในชั้นเดียวกันยังหลงได้สุดยอดความสามารถในการในการจดจำทางแบบเป็นเลิศ Oh, <tries> Those guys, but their production value is through the roof. Ignore them, we've got work to do. Vault Hunter, let's get out of here. For real this time. Take us to Promethea. Okay. Ones with their eye on Promethea. Vault Hunter, over here. Listen, about what happened on Pandora, we can't let anything slow us down. You're gonna have to pick up the slack for me. Can I count on you? On it, Commander. Good. Now let's make contact with Atlas. If anyone knows where the vault is, it's them. I'm not picking up any signals from Atlas one must be jamming their comms. Wait, here's something. Come mm on, come -hmm. in. are being overrun. Send reinforcements. Sounded like an Atlas distress call. They need help down there. Getting Atlas on our side would be a good start to finding the vault here. If we can back them up, maybe they'll help us, or at least not kill us while we search. That distress call was coming from the city outskirts. โอเคเอ่อดูเหมือนว่าเรามาถึงพอซ่อมยานเสร็จปุ๊บเราก็มาถึงโพรเมเทียแล้วแต่ว่าดูเหมือนเราจะมาช้าไปเพราะว่าเรามี มีอีกมือหนึ่งมารอแล้วก็คือทางพวกอะไรนะบริษัทปืนบริษัทผลิตอาวุธอีก,อกเจ้าหนึ่งก็คือเพาะก็คือแบบกำลังตีกำลังตีกับแอดลาสอยู่เลยแล้วทีนี้ก็มีสัญญาณของความช่วยเหลือว่าแบบตัวจับได้ว่าอะไรนะพวกฝั่งแอดลาสกำลังแบบต้องการต้องการความช่วยเหลือแล้วลื้อก็บอกว่าอะไรนะ ถ้าลงไปช่วยถ้าลงไปช่วยแล้วทาให้แอสลาแบบว่าอยู่กับอยู่กับฝั่งเราได้ก็ก็คงจะเป็นเรื่องดีอย่างน้อยอย่างน้อยก็คงจะช่วยเราสู้ไม่ก็อย่างน้อยก็ไม่มากวนเราคืออย่างน้อยๆก็แค่ไม่มาขวางทางกันอะไรเงี้ยโอเคงั้นก็จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันโอเคขอบคุณทุกคนที่ครับชมครับผมยังไงก็ชอบก็กดติดตามไลค์ Subscribe กันได้ แล้วก็ผมไลฟ์ทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งโดยประมาณที่บอกว่าโดยประมาณเพราะว่าบางทีอาจจะมาเร็วกว่านั้นทุ่มหนึ่งทุ่มสิแต่ก็คือพยายามจะไม่เกินหนึ่งทุ่มครึ่งหมายถึงไลฟ์เริ่มอ่ะนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม